ยิงหนูครับผม จากทำที่เสร็จแล้วเราก็ เตรียมที่จะใส่เหยื่อครับตอนนี้มา3 คนครับ
รีวิว
แนะนำตัวหน่อยเร็ว
อืม
อันนี้ได้พาน
พี่ดอยดอยดอย
ดอย
อ่า
อันนี้พานกึ๋มครับ วันนี้เราจะวางเหยื่อครับ
อ่า
ไหนสูตรวางเหยื่อดิ เอามาให้เพื่อนดูหน่อยนะ
อ๋อ นี่คือไม้วางเหยื่อนะครับนี่
ครับ
แบบตัวไม้
ลำก็เป็นลำหมักผสมสูตรพิเศษนะครับ
เดี๋ยวคืนนี้ได้รู้กันครับ
เดี๋ยวคืนนี้ได้รู้กันครับว่าหนูมันจะเข้า
สำหรับตัวนี้ที่เราทำอย่างนี้ครับเวลาเราใส่เราจะได้ไม่ต้องลุยป่าอ้อยเหยียบหนูมันจะรู้ครับอันนี้เราเข้าไปวาง
กินเหยื่อ
หย่อนเข้าไปวางได้เลยครับเดี๋ยวจะวางให้ดูครับประมาณนี้ครับ ดูการ วางเหยื่อครับเราไม่เข้าไปวางใกล้ๆเหยียบเดี๋ยวหนูเขาก็จะระแวงครับ โดยใช้ไม้แล้วก็ เข้าไปวางเดี๋ยว เราก็ ตักเหยื่ออย่างเงี้ยครับ
โอ้มันอ่อนเลย
ต้องขวดโค้ก
มันต้องเป็นขวดโค้ก
นี่ขวดน้ำนะ
ประมาณนี้นะครับ
ครับแล้วเราก็เข้าไปวางโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปลึกมากจะได้ไม่ต้องเหยียบป่าอ้อยครับ งั้นหนูเขาก็จะผิดที่ผิดทางเขาก็จะระแวงครับ
ตรงนี้เนาะ
ตรงนั้นแหละ ครับผมเรียบร้อยครับ เรามาดูคืนนี้ครับว่าจะได้ผลมากน้อยยังไงครับ สูตรพิเศษของพานกึมครับ สูตรเหยื่อ สูตรอะไรสูตร40เหรอ
เหยื่อหมักนะครับ
<laughs>
หมัก40
ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวกลางคืนเจอกันครับว่าจะได้ผลขนาดไหน รอบแรกครับรอบแรกยังไม่ได้ถ่ายทำครับต่างคนต่างไปยิงครับรอบแรก ใสสวยใสสวยครับ3 ตัวแล้วครับ ใสสวย2ใสเล็ก2ครับ ในรอบแรกนะครับ
ดูครับดูครับดูครับ
เนี่ย โอ้
เทียบ กับขวด
ถือว่า
เทีย
เบิกงานใช้ได้แล้วครับวันนี้
บกับขวดเหล้าขาวครับ
โอ้
เทียบขวดเหล้าขาวครับ
เหลือแต่ขวดนะครับ ดูไถลง ตัวใหญ่มากเลยครับเนี่ย ไม่ใช่ตัวน้อยๆเลยครับเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลย
รอบสอง
นี่ก็ประมาณ2 รอบ3 รอบแล้วครับมาดูครับว่าได้กี่ตัวครับ ดูครับโอ้ สายใหญ่แล้วครับ 1 2 3 4 5ไอ้ยะ6 7โอ้
ไล่ไป
โห 8 <laughs> ตุ๊บปึกหนูเลย 9 10 เช้าแล้วครับวันนี้มาถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานของ เมื่อคืนครับว่า ได้กี่ตัวครับ สวะแค่ไหนครับ นะ อันนี้เฮ้ย
เอาไว้เดี๋ยวเอาถุงปุ๋ยมา
เออ
วางก่อน มันจะได้สวย
เออ มา เทดูซิได้กี่ตัววันนี้ โอ้โหโอ้โห
คือ
คือครับพอได้พอได้พอได้
พูดน่ะพูดค่ะแง้งก็ได้
<laughs>
อืม อืม จั่งซี้ผู้หญิงมันถ้ามันอยู่ปีหน้าบ่เป็น
เจอแล้วก็ยิงอ่ะ
ไม่อยู่หรอกมันไม่ถึงปีหน้า
<laughs>
มันไม่ถึงปีหน้า
ถ้ามันอยู่ปีหน้าพู้นตั่ว
โอ้ พอได้พอได้พอได้ครับ เนี่ยสายใหญ่ครับ
อืม
สวะสวะสวะครับถึงจะไม่เยอะแต่ก็
ดูดีดูดี
ถามเออ คือ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับ